สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ You Are Special ครับ รายการที่จะส่งต่อความฝัน แรงบันดาลใจสู่การดำเนินชีวิตนะครับ อยู่กับไมค์สิโรมภูประภากุลตลอดครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อหลายเทปก่อนเรามีโอกาสได้ติดตามชีวิตของน้องเพลสที่เป็นมือกลองจาก W501 นะครับ เราจะรู้สึกว่ามือกลองเนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายจะต้องเท่นะครับ แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เพราะว่าคนพิเศษของเราในวันนี้นะครับเป็นมือกลองเหมือนกัน แต่เป็นผู้หญิงครับ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้ามีโอกาสได้ติดตามชีวิตของเธอ คุณจะเปลี่ยนมุมมองไปเลยทีเดียวแหละครับ
ค่ะชื่อขวัญนะคะ ขวัญสุรีอัจฉริยะหิรัญชัยนะคะ อายุ ไม่ค่อยอยากจะบอกเท่าไหร่นะคะ ก็ 27 ค่ะ ก็จบจากคณะศิลปะคณะดุริยางคศาสตร์ นะคะ สาขาแจ๊สนะคะ เอกกลองแจ๊ส มหาวิทยาลัยศิลปากร จริงๆไม่ได้อยากเรียนดนตรีหรอกนะคะ เพราะว่า แต่ว่าที่ตัดสินใจเรียนเพราะว่าไม่อยากเรียนอย่างอื่นเหมือนกันค่ะ <laughs> คือช่วงที่จบม.6 เนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบขี้เกียจค่ะ ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเหมือนเด็กคนอื่นนะคะ คือเพิ่งจะมาแบบ กระเตื้องเอาตอนประมาณท้ายๆแล้วก่อนจะจบม.6 เลยรู้ว่าแบบ ต้องหามหาลัยอยู่ให้ได้แล้วล่ะไม่นั้นเครียดใช่ไหมคะก็เลยแต่ ตอนแรกก็มองไว้ว่าชอบจริงๆเป็นคนชอบพวกคำนวณเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอคิดถึงอนาคตข้างหน้าว่าฉันจะต้องอยู่กับอะไรแบบนั้น4 ปีเนี้ยคงเครียดน่าดูเลยใช่ไหมคะก็เลย เลือกเรียนดนตรีแล้วกันเพราะว่าคิดว่ามันคงชิลๆนะคะไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจเรียนดนตรีค่ะก็ที่เลือกเรียนสาขาแจ๊ส เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับคณะดนตรีเลยคือรู้จักที่ศิลปากรเพราะว่ามีเพื่อนเขาแนะนำมาแล้วก็พอเราเช็คมันมี3สาขามีดนตรีคลาสสิกดนตรีแจ๊สแล้วก็เชิงพาณิชย์คลาสสิกเนี่ยไม่มีกลองชุดค่ะถ้าเป็นกลองก็จะเป็นกลองใหญ่ๆทิมปานีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเล่นไม่เป็นค่ะ แล้วก็ อีกอันนึงคือดนตรีเชิงพาณิชย์เชิงพาณิชย์ก็คือเป็นกลองแต่ว่าจะเน้นเกี่ยวกับการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนไม่ค่อยมีหัว create เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าไม่เหมาะค่ะแล้วก็รวมถึงมองว่า ต้องลงทุนสูงกับสาขานี้ส่วนแล้วก็เลยตัดสินใจเรียนแจ๊สเพราะว่า <laughs> เป็นอันเดียวที่มีกลองชุดค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่คริสตจักรกระแสพรค่ะที่นนทบุรีก็มีส่วนรับใช้พระเจ้าหลักๆก็จะคือ เป็นทีมนมัสการค่ะก็จะเป็นเหมือนโค้ชทีมนมัสการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มารู้จักพระเจ้าได้ยังไงก็เริ่มจาก มีนักเรียนใหม่เข้ามาที่โรงเรียนจากที่แบบไม่เคยมีเพื่อนๆนับถือศาสนาคริสต์อะค่ะพอมาก็ รู้สึกว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจแปลกใหม่ก็เลยเริ่มต้นว่าสนใจว่า อยากจะนับถือศาสนาคริสต์จะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปโบสถ์นะคะเริ่มไปโบสถ์แล้วก็ได้รู้จัก ผู้คนพี่น้องที่แบบว่า คือเขาเป็นใครมาไหนมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขามา take care เราเขา ใส่ใจถามไถ่เราอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่เคยพบเคยเจอเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ทำให้เราอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นเขาก็สอนแนะนำเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ขวัญก็เลยอยู่ในสังคมอย่างนั้นมาตลอดคือชอบที่จะไปโบสถ์เพราะมีเพื่อนที่โบสถ์อย่างเงี้ย แต่ว่าก็ ไม่ได้จริงจังอะไรมากค่ะตอนนั้นก็ เพราะว่าเด็กเนาะเราก็เลยยังไม่รู้ว่าแบบเราจะต้องซีเรียสอะไรกับชีวิตไปทำไมแต่พอโตขึ้นเนี่ยพอเริ่มเข้ามหาลัยเราก็คิดแล้วว่าเรียนจบเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเราต้องจริงจังกับพระเจ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ชีวิตก็อุทิศให้พระเจ้าเพราะว่าวางใจว่าพระเจ้าจะนำชีวิตของเราให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งแต่กลับใจกับพระเจ้านะคะจริงจังมุมมองใน ความคิดของเราก็เปลี่ยนไปความคิดเรื่องการตีกลองซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยภูมิใจในของประทานเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หางานยากมันต้องไปพึ่งพาคนอื่นต้องมีวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ได้เงินน้อย สิ่งเวลาทำงานเนี่ยวงดนตรีที่เขาจะตัดสิ่งแรกเลยก็คือกลองใช่ไหมมีกีตาร์อะไรมันก็คงจะง่ายกว่าคือช่วงนั้นก็โฟกัสตรงนั้นเลยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เมันไม่ดีเลยอ่ะมันไม่พอใจเลยมันหางานยากมันหาเงินยากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราโฟกัสไปที่เงินใช่ไหมคะพอ พระเจ้าเปลี่ยนความคิดใหม่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม คนอื่นพระเจ้าก็ส่งให้คนแบบเข้ามาพูดกับเราเข้ามาแบบ ชื่นชมความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรามองว่าเฮ้ยในขณะที่คนอื่นเขาอยากจะตีกลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราไม่รู้สึกภูมิใจทำไมเราไม่รู้สึกพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ ก็ต้องสารภาพกับพระเจ้าว่าเราเคยดูถูกของประทานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกลับใจสารภาพกับพระเจ้าใช่ไหมเราก็เลยโฟกัสว่าโอเคไม่เป็นไรเราเชื่อว่านี่คือของขวัญพิเศษของเราแล้วก็พระเจ้าประทานให้เราซึ่งเป็นอะไรที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโฟกัสไปที่พระเจ้าคราวนี้การอวยพรก็เกิดขึ้นนะคะจากที่ ตกงานเลยเพราะว่าตอนแรกเขาพยายามเล่นกีตาร์ร้องเพลงใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนร้องเพลงไม่ได้นะคะร้องไม่ดีร้องไม่เพราะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เลยลาออกจาก folk band กับดูโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพราะว่าไม่อยากจะเอาเปรียบเขาอะไรอย่างงี้แล้วก็ เลย อุทิศตัวให้พระเจ้าในการว่าไม่เป็นไรแล้วด้วยความมั่นใจว่าวางใจว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูใช่ไหมคะ
การใช้ชีวิตคริสเตียนของพี่ขวัญนะคะ ก็มีโอกาสได้ฟังคำพยานชีวิตของพี่ขวัญว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่พี่ขวัญจะเป็นคริสเตียนชีวิตพี่ขวัญเป็นยังไงบ้าง แล้วก็หนูเพิ่งมาเป็นน้องเลี้ยงพี่ขวัญได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ก็ได้ฟังคำพยานชีวิตของพี่เขาแล้วก็ได้คำหนุนใจมากมาย
รู้สึกตั้งแต่รู้จักพี่ขวัญมาได้เป็นน้องเลี้ยงพี่ขวัญอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบพี่ขวัญมีอะไรหลายอย่างที่เราแบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกชื่นชอบในตัวพี่ขวัญมาก แล้วทุกการกระทำที่พี่ขวัญทำมันแสดงให้ออกเห็นว่าพี่ขวัญอะรักพระเจ้ามาก ซึ่งเราก็ชื่นชม เพราะแบบว่าพี่ขวัญเขาดูถวายเกียรติแก่พระเจ้ามาก
โบสถ์เราเนี่ยเน้นในเรื่องของการสร้างสาวก การดูแลน้องเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง ขวัญก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลน้องเลี้ยงแล้วก็เขาก็รักแล้วก็จริงใจกับน้อง ชีวิตของขวัญกับพี่ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะสนิทกันขวัญมีอะไรขวัญจะเปิดขวัญจะบอก ถามว่านิสัยเหมือนกันไหมนิสัยไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ขวัญมีคือขวัญมีความเชื่อฟัง มีการเชื่อฟังในสิ่งที่เวลาที่ ตัวพี่เลี้ยงบอกเนี่ยขวัญเองก็จะยอมรับแล้วก็เชื่อฟังนะคะถึงแม้ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจบ้างก็ตาม แต่ว่า เขาก็ยอมจำนนและเชื่อฟังแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเชื่อฟังที่ขวัญมี
พอวันที่ตัดสินใจลาออกเนี่ยวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งไปที่มหาลัยอย่างเงี้ยก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าวงยูนิคอนหามือกลองอยู่เราก็ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองไปดูเขาก็แบบหามือกลองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ลองไปออดิชั่นดูก็สรุปว่าเป็นวงหญิงล้วนอะไรเงี้ยซึ่งเขา หามือกลองที่เป็นผู้หญิงไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โห เฮ้ยพระเจ้าก็อวยพรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเข้าไปตอนแรกก็ยังไม่ได้ get อะไรมากค่ะแต่พอเข้าไปเนี่ยก็เห็นการทรงนำของพระเจ้าเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาขาดมือกลองผู้หญิงมาเป็นปีแล้วนะเขาให้ผู้ชายมาตีแทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเหมือนพระเจ้าก็ ปูที่รอไว้ให้เราพอเราเข้าไปปุ๊บ งานก็มีอยู่แล้วพอมีงานอยู่แล้วคือที่วิเศษก็คือว่างานก็หยุดวันอาทิตย์ด้วยทำแค่6วันนะคะมันก็พอหยุดวันอาทิตย์เราก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เป็นพรเพราะว่าหลายคนก็อยากคริสเตียนหลายคนอยากจะทำงานโดยที่อยากจะขอหยุดวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นก็รู้สึกว่าพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างทั้ง งานที่ดีแบรนด์ที่ดีทีมที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีสถานที่ทำงานที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ วันเวลาที่ทำงานที่ perfect ก็คือพระเจ้าของเราแบบ perfect ที่สุดไม่มีผิดพลาดสำหรับพระองค์อะค่ะ
ก็น้องขวัญเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีอะไรก็แบ่งปันพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีอะค่ะ
ขวัญเป็นเด็ก alert เป็นคน คือพูดจาตรงไปตรงมา จนบางทีก็ตรงเกินนะบางทีแต่ว่าก็คือเราก็เข้าใจในความเป็น พอคือเขาไม่ได้มีอะไรข้างในแต่พอเขาพูดแล้วก็จบตรงนั้นคือส่วนใหญ่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับงานนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาในเรื่องการทำงานแล้วก็จะเป็นเด็กที่ เขาเรียกอะไรอ่ะตั้งใจทำงานมาก
คือดูน้องเขาเป็นคนอย่างที่บอกค่ะคือเป็นคนกระตือรือร้นในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่า เขามีความตั้งใจเหมือนมีความตั้งใจมีความฝันในอาชีพเขา
ขวัญนี่เป็นคนที่เรียกว่าเท่คนหนึ่งเลยนะเป็นผู้หญิงได้ตีกลองได้นะแต่ก็ดีโอ้โหอย่างงี้ไม่ธรรมดาจัดไปเลยแล้วกันอ่ะทีนี้มีคำถามจากทางบ้านถามมาเห็นว่าทำงานอยู่ในสถานที่ต้องทำงานกลางคืนบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็กินเหล้ากันสูบบุหรี่กัน
<chuckles> ขอบคุณค่ะ โอ้โหถูกต้อง ใช่ อือฮึ อือฮึ
ขวัญทำยังไงที่จะสามารถหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้ได้ครับ
ก็ต้องมีจุดยืนนะ
อืม
มีจุดยืนที่มั่นคงแล้วก็เราต้องรู้ว่าเรามาเพื่ออะไร
อืม
ก็ในเมื่อเรามาเพื่อจะเป็นแสงสว่างของที่นี่อย่างเงี้ยถ้าเราทำตัวที่กินเหล้าสูบบุหรี่เหมือนเขามันก็ไม่มีอะไรแตกต่างถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นก็ควรจะเราเป็นแสงสว่างเราก็ต้องเป็นมีความแตกต่าง
อืม อืม
อ่าฮะก็คือไม่ทำในสิ่งที่คนทั่วไปเขาทำกัน
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าคือนึกถึงพระทัยพระเจ้า
อืม
ก็คือพระเจ้าไม่พอพระทัยหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นปกติของคนเราที่เราคงไม่อยากทำให้คนที่เรารักเสียใจ
โอ้โฮฟังแล้วแบบเหมือนแบบพ่อลูกที่รักกันเออสวยเลยอะใช่ไหมเพราะว่าจริงๆต้องถามก่อนว่าคือเราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรเรามีเป้าหมาย
ประมาณนั้น สวยเนาะ ใช่ <chuckles> ขอบคุณค่ะ อ่าฮะ
เราก็อยากจะให้พระเจ้าพอพระทัยดังนั้น
อืม
ไม่กินเหล้าเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจจะทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ณที่นี้ นะครับทีนี้พูดถึงเรื่องเป้าหมายแล้วเชื่อว่าหลายคนรอฟังอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
สำหรับนักดนตรีที่เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็พระเจ้าอวยพรขนาดนี้เนี่ยมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตยังไงบ้างลองแชร์ให้ฟังหน่อย
อืม เป้าหมายในชีวิตเหรอคะก็จริงๆแล้วถ้าแต่ก่อนก็คงมีเป้าหมายทั่วไปก็อยากประสบความสำเร็จด้านหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าทุกวันนี้ชีวิตที่ผ่านมารู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วมันก็ในเรื่องของงานในเรื่องของทั่วไปเนี่ยคิดว่าโอเคแล้วคิดว่าสำเร็จแล้วแต่ว่า
อืม
มันเลยทำให้เราคิดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการ ประกาศ
ครับ
ในการที่จะรับใช้พระเจ้าก็คือเป้าหมายก็คืออยากเป็นผู้รับใช้ที่แบบคือสามารถมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ไม่ว่าอะไรก็อยากทำเพื่อพระเจ้าอยากรับใช้พระเจ้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความฝันจริงๆก็คือว่าอยากเป็น ผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อ
อ๋อเหรอเป็นยังไงอะผู้รักขา
<chuckles> มันดูเท่เนาะแล้วก็มันก็ดูแบบภาคภูมิใจผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อก็เหมือนแบบในพระคัมภีร์ก็เขียนคำนี้ใช่ไหมคะเราตอนเราอ่านเราก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่
มันอยากเป็นอย่างนั้นก็คือเหมือนเป็นเหล่าทหารของดาวิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนที่อ่านพระคัมภีร์ก็แบบจะมีเหล่าทหารของดาวิดคนนี้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นเกียรติมากนะถ้ามันจะมีชื่อขวัญสุรีจารึกไว้ในนั้นบ้างว่าแบบเป็นองครักษ์ผู้สัตย์ซื่อของพระเจ้าก็คือช่วยงานแล้วก็ด้วยความสัตย์ซื่ออะไรรับใช้พระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยากทำ
บทบาทของผู้รักขาบางครั้งก็สามารถมองได้เปรียบเสมือนกับผู้รับใช้คนหนึ่งนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืม ก็เป็นสิ่งที่สวยงาม
ก็ทำทั้งหมดก็คือผู้รักขาก็ ปกป้องคริสตจักรของพระเจ้า ปกป้องลูกแกะของพระเจ้าเลี้ยงดูสร้างสาวก เพราะว่านี่คือพระมหาบัญชาของพระเยซูถูกต้องไหม
ครับ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเอาล่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ทีนี้นะในฐานะที่ขวัญเองก็เป็นคริสเตียนคนหนึ่งครับ
อือฮึ
ลองแชร์กับเราหน่อยว่าสำหรับขวัญเองพระเจ้าทรงเป็นอะไรในชีวิตของขวัญล่ะครับ
อืมเป็นทุกอย่างเลยนะคะ
เหรอ
<laughs> เป็นทุกอย่างเลยจริงๆใช่ก็คือไม่มีส่วนใดที่เราจะแยกออกจากพระเจ้าได้เลยอะไรเงี้ยก็สำหรับขวัญก็เป็นทุกอย่างให้พระเจ้า
ครับ
take over ชีวิตทั้งหมด
เป็นทุกอย่างนี่คือทุกความคิดทุกการงานทุกบาททุกสตางค์เราหามาได้ให้พระเจ้าได้
ใช่ ใช่ค่ะ 100%ค่ะ
สุดยอดนะฮะนี่คือสิ่งที่คริสเตียนไทยนะครับควรจะเอาเยี่ยงอย่างและตอนนี้นะครับมาถึงช่วงที่ทุกคนคงอยากจะฟังเสียงจากขวัญมากยิ่งขึ้นนะครับคือเขาเองอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมอยู่นะครับมีอะไรจะบอกเพื่อนๆหรือวัยรุ่นที่กำลังชมรายการ
อืม อืม
You Are Special บอกกับพวกเขาตอนนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะก็ขอฝากนะคะสำหรับ อนุชนทุกคนนะคะคือบางทีเรามองว่าเรายังเด็กเรายังมีชีวิตที่แบบคือยังเหลือชีวิตอีกเยอะใช่ไหมเราก็เลยมองว่าไม่ควรจะจริงจังอะไรกับชีวิตแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตใน โลกของมนุษย์เนี่ยมันสั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำแล้วเกิดผลที่สุดก็คือว่าควรจะทำเพื่อพระเจ้าเพราะว่าบำเหน็จบนสวรรค์เนี่ยก็ ไม่มีวันล่วงโรยไม่มีวันหายไปใช่ไหมคะก็อยากจะให้จริงจังเนาะสำหรับ แล้วก็ค้นหาว่า น้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตของเราคืออะไรอย่างชีวิตขวัญเนี่ยก็คือพระเจ้าให้ของประทานด้านการตีกลองนะคะขวัญก็ตั้งใจว่าจะใช้ของประทานนี้แหละคือให้พระเจ้าภูมิใจก็คือพระเจ้าอุตส่าห์ประทานให้เนี่ยไม่อยากให้มันสูญเปล่าใช่ไหมคะก็ทำเพื่อรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะยังไงคือชีวิตอยากจะให้มีพระเจ้าในทุกๆส่วนทุกๆความคิดในชีวิตของเราเราจะเรียนอะไรเราจะทำงานอะไรอยากจะให้นึกถึงว่าสิ่งนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้า มากน้อยแค่ไหนในชีวิตของเราก็คือถ้าเราให้พระเจ้าทุกอย่างในชีวิตของเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งอย่างเงี้ยคือ ไม่เป็นการลงทุนที่ไม่สูญเปล่าแล้วก็เป็นกำไรจริงๆนะคะก็อยากจะ ฝากคริสเตียนน้องๆคริสเตียนไทยทุกคนที่ อยากให้จริงจังในทางของพระเจ้า เพราะว่าเวลาเราก็สั้นเหลือเกินนะคะก็อยากให้จริงจังก่อนจะสายเกินไป
สุดยอดเลยนะครับและนี่คือเสียงของขวัญนะครับผู้ที่จะเป็นแสงสว่างในทุกๆที่ที่เขาจะไปนะครับคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนี้ได้เหมือนกันวันนี้ขอบคุณขวัญด้วยที่มาอยู่กับเราในรายการนี้ขอบคุณมากนะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับพระเจ้าทรงวางชีวิตของเราแต่ละคนไว้ในสังคมที่แตกต่างกันบทบาทการงานอาชีพที่แตกต่างกันนะครับแต่สิ่งสำคัญคือพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่เป็นแสงสว่างครับอย่าลืมทำหน้าที่ของเราให้ดีและใช้ชีวิตของเราให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ You Are Special ได้ทุกวันศุกร์คุณสามารถรับชมรายการได้ทาง youtube.com เพียงพิมพ์คำว่ารายการ You are special thai นอกจากนั้นคุณยังสามารถรับชมรายการอื่นได้ในช่องของ CGNTV THAI นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ Titanium Ice Bar คิดจักกระแสพรขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็คือเพื่อนคนอื่นเขาจะมีเงินที่จะไปเรียนพิเศษอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเราไม่มีเราไม่สามารถที่จะไปเรียนได้แต่ว่าเราก็เลยขออธิษฐานขอกับพระเจ้าว่า เราไม่มีเงินนะแต่ว่าเรามีพระเจ้า